โดมินิก โซโบสไลกับความผิดหวังที่ลิเวอร์พูลถูกลีดส์ยูไนเต็ดตีเสมอ สามต่อ สาม ในช่วงทดเจ็บทั้งที่ควรจะเก็บชัยชนะและคว้า สาม แต้มได้ในเกมนี้ บอกตามตรงผมไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจาก สองศูนย์ ผมคิดว่าเราคิดว่าเกมจบแล้วด้วยซ้ำ เรามั่นใจในแบบนั้น และเราแค่ทำให้แน่ใจตั้งแต่ต้นเกมว่า นี่คือเกมที่คุณไม่สามารถประเมินทีมต่ำเกินไปได้ บางทีหลังจากที่เสียจุดโทษ พวกเขาอาจจะแค่มีโมเมนตัมมากขึ้น แต่เราก็กลับมาได้อีกครั้ง ขึ้นนำและแสดงให้เห็นถึงปฏิกิริยาที่ดี แต่การที่เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะอีกครั้งนั้น มันแย่มากจริงๆ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องความมั่นใจ ผมไม่รู้แต่บางทีคุณอาจจะพูดถูก แต่หลังจาก สองต่อ สอง เราแสดงปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยม และแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจของเรา เรารู้ว่าเราทำผิดพลาดที่ปล่อยให้พวกเขากลับมาเป็น สองต่อ สอง แต่ผมไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับผลการแข่งขันที่มันจบลงไปแล้วในเวลานี้ ผลกระทบจากผลงานที่ย่ำแย่ในห้องแต่งตัว สิ่งที่อยู่ในห้องแต่งตัวก็ยังคงอยู่ในห้องแต่งตัว และเราไม่ควรพูดถึงมันในที่นี้ มันไม่ใช่สำหรับสาธารณะ เราต้องจัดการมันด้วยตัวพวกเราเอง เราต้องหาทางออกให้ได้ ผมสามารถหาโอกาสได้เสมอในวันอังคารหรือวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ก็มีบางครั้งที่คุณต้องมองตัวเอง คุณต้องกลับบ้านและคิดว่า ถ้าคุณทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้ว และถ้าคำตอบคือใช่ เราก็แค่เดินหน้าต่อไป แล้วโมเมนตัมก็จะตามมาในที่สุด เกี่ยวกับทีมที่ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่หรือไม่ อืม เป็นคำถามที่ดีนะ แต่ยากที่จะพูดถึงเรื่องนี้ ปีที่แล้วเราได้แชมป์ ตอนนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราอยู่อันดับเท่าไหร่ของตาราง ทุกทีมกำลังทำผลงานได้ดี ทุกทีมต้องการเอาชนะและโค่นล้มทีมแชมป์ และเราก็รู้เรื่องนี้มาก่อนฤดูกาลด้วย เราต้องหาทางออกให้ได้ เราต้องแสดงปฏิกิริยาและความมุ่งมั่นต่อไป และทุกคนต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นคนรุ่นเก่าหรือคนที่อยู่ที่นี่มานาน ทุกคนต้องลงสนามและแสดงให้เห็นว่าพวกเขาพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อตราสัญลักษณ์นี้